เลดี้ครั้งแรกของ เกมเป็นของก๊อฟครับ
อืมก็ ตามมาเลยวันหลัง อะไร ตัวสิกลัวอะไร
เก้าเหลือหนึ่ง เกมที่7ครับ นัดแก้มือ
เข้าวงแบบนี้เรา
โอ้โห
มันไม่เกี่ยว
เกือบ เข้าวงไหมครับ
ไม่เข้า
เกือบเข้าวงแล้วยังนุกครับ
แกะวางตัว
ก๊อฟ สำโรงทาบ กับพี่โด่งท่าตูมครับ นัดแก้มือเม็ดร้อย เฟรมที่7
ก็แบบหนักครับ เขาไม่ได้เขาติด
รับชมจากจังหวัดไหน FC ใครฝาก
ไหน
ดำ
มาได้ครับ
แดง
พอดี
ให้กำลังใจกันมาได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ้าว มาทำไมแทงเข้าแบบนี้
เนี่ยยังก่อน เนี่ยยังก่อน
เห็นเหรอ
สำนักงานกฎหมายเขาทำอะไรกันเฮียร้อยอยู่
สกอร์ก๊อป1ครับ
นี่
หมูกแล้วอยู่ยังไง
พอดีกับพอดี
เจ้าครับ
มาเลยอ่ะ
นำ
กำลังจะไปเก็บ ลง
สกอร์เจ้าครับ เขี่ยสวยครับแต่ว่า สีไม่ลง
ก็ดูฟองไม่กี่
ก๊อปมาหนึ่ง แรงไปไหมก๊อป สอง
ตักผู้หญิงเนี่ย
ยังไงเลย
สาม
โอ้ ถูกนี่ เย็น คุณหมอบอก มีผู้หญิงที่ถอยว่าให้เขาขับไปดีกูแล้ว
สี่
มันก็เลยติด ตามที่
ก๊อปมาสี่
น้อยอยู่ไป
ไอเดีย
เนาะ
อื้อหือ ดงดีครับ
ไอเดียที่เป็นเนาะ เดี๋ยวอะไรที่ตาย ยิ่งว่าติดอยู่
เนาะ
ทั้งขาวทั้งดำครับ
กินก็ได้นะ
อะไรกินหรือว่า
เดี๋ยวต้องกด แน่นใหญ่ มันอยู่มาต้องกดถามพวกนี้ มันที่บ่ได้
พอดีต้องมีเรื่องต้องมีการจังหวัด รู้สึกผมว่า
กันดีครับ จากจะจอกลายเป็นลูกกันดีครับ
แต่มันออกไป เป็นห้อยออก
เห็นไหม ลองโอ้โหเลยครับแสดงว่าพอดีครับ ก๊อปมาห้า
ตายไหวแล้ว
โอ้
หก
ทำไมไม่อยู่
นี่เจ้า
เป็นทาง น้ำตัวถัง
โอ้โห สัมผัสดีครับตรงนี้
จะบอกว่าปากเลย
มาเจ็ด
กูขี้ ไหน
แปด เก้า บาง
อืม
กลับมาเก้า เหยียบแมง โยแมงเลยโจ้นะ ไตลูกขาวนะ เหลือแปด ว่านั่นวางอย่างนั้น
เขาจะเอาเส้นขึ้นรถที่เลย
สกอร์ก็แปด
เอาเส้นขึ้นรถ
นี่นะ คุณรถไป อันนี้ที่ดีนะ โอ้ยยัง อยู่ที่เป็นคนนะเนี่ย นะพี่สาวของกัน
เก้า
对，
กลับมาเก้า
เกิดเนี่ย ตัว แต่ตัว
อยู่ บอก เป็นไงเรา กินเบียร์ตัวนี้กินบ่ เหล้า สปอนเซอร์ กินก็ไม่กิน
สกอร์9
นั่นดิ โอเค
สู้หรือกันครับ
แต่กันไอ้สู้ลูกเลย
กันสมัยใหม่ สกอร์9ครับ
คือ เขามี คือ ที่ เขาที่
8
เฮ้ย สัญญาว่าจะไหน
7
มานี่
ตามมาครับ
มาสัญญาว่า บอกขอมึงมาที่กูไป
ที่กล้าฟังเลย
เฮ้ยจะตีกันไป มันใหญ่เลย
ก็7มาเหมือนลงครับ 6 สี่ ก๊อฟมาสี่ข้ามสามครับ